สวัสดีครับผม
Can you please welcome our visitors Everton
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับผม
and Liverpool?
วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล
Here's how Liverpool line up.
นะครับ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับพบกับทีมท็อฟฟี่เสียเงินเอเวอร์ตันนะครับผม
Number 12, Joe Gomez. Number 4, Virgil van Dijk.
ซึ่งคู่นี้ครับ
Number 7,
ถือว่าเป็นคู่เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เลยนะเป็น
James Milner. Number 3, Fabinho.
บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งเลยนะครับคู่นี้ฮะ
Number 14,
เพื่อนร่วมเมืองเจอกันนะครับ
Jordan Henderson. Number 5,
ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้
Georginio Wijnaldum. Number 9,
AI แข่งนั่นเอง
Roberto Firmino.
โดยมีผมครับเปอร์นาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม
Number 11, Mohamed Salah. And number 10,
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ
Sadio Mane.
คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กับผมเปอร์นาเวงขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผมถูกใจชอบใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ เอาทั้งสองทีมครับทำการทักทายกันก่อนนะก่อนที่จะฟาดแข้งกันในวันนี้นะ เนี่ยกองเชียร์สองทีมนี้มาเต็มความจุของสนามเลยครับวันนี้ ลิเวอร์พูลครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะฮะ กองหลังครับวันนี้แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่เปลี่ยนจากโรเบิร์ตสันอาโนครับมาเป็นทางด้านเจมิเนอร์แล้วก็วิลเลียมนะฮะ กองกลางมีฟาบินโยเฮนเดอร์สันไวนาดุม ในลูกมีซาร่ามาเน่แล้วก็เฟอร์มิโนครับ ส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับเพื่อนร่วมเมืองครับมาในระบบ 4-4-2 นะฮะแผนโบราณนะครับ 4-4-2 หน้าคู่ครับเป็น คาเวิร์สเลวินแล้วก็ริชาริสันนะฮะ กองกลางมีซิกุสันโกเมสนะฮะวอลคอตอีโวบี้นะฮะ เอาครับเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะศึกนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะอันดับไม่เกี่ยวนะฮะ ซัดเต็มเหนียวอย่างเดียวครับคู่นี้ ลิเวอร์พูลครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีแดงบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางเอเวอร์ตันครับวันนี้ ชุดเสื้อสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายนะ เริ่มเกมนะครับบอลอยู่ที่ทางด้านของไวนาดุมฮะ แทงมาโอ้โหนี่ครับโฮเกตครับสกัดได้สวยฮะ วอลคอตชิปลูกที่มาที่ริชาริสันฮะตอกส้นมา วอลคอตไหลเข้ากลางครับที่โกเมส โฮเกตวางยาวๆลูกนี้โอ้โหบอลมันแรงครับ เข้ามือทางด้านของไอซงเบเกอร์นะฮะ เบเกอร์มาด้านซ้ายที่มิลเนอร์ ไวดุมครับเล่นกับมิลเนอร์ นี่นักเตะจอมเก่าเลยนะเตะตัวเก่าของลิเวอร์พูลนะค้าแข้งมากับหลายทีมนะก็ เป็นผู้เล่นคนหนึ่งครับที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะ ซิกุสัน ไหลต่อมาสวยครับโกเมสคืนซิกุสัน ตรงนี้ไม่ผ่านฟาบินโยครับเอาครับลิเวอร์พูลจะสวนกลับเร็วฮะ ซาร่า ตรงโอ้ลูกนี้ซาร่าจ่ายพลาดนะริชาร์ลิสันให้มาที่อีวูบี้ครับ คาร์เวเลวินลูกนี้เลวินครับถึงเส้นหลังคอสกลางเข้าโอ้โหลูกนี้ แม่ ล้ำหน้านะกรรมการก็เป่าช้าเกินนะโอ้โห จนจะยิงแล้วนะกรรมการถึงเป่านะฮะแม่ นี่ครับนี่เป็นสีสันของลูกหนังนะฮะแล้วก็สีสันของกรรมการนะฮะ ฟาบินโยวางยาวด้านขวาที่ซาร่าแต่ไม่ถึงนะฮะ ยังได้ครับลิเวอร์พูลเฮนเดอร์สันเล่นกับซาร่า เฮนโดครับย้อนมาฟาบินโยแทงนี้ติดทางด้านเอเวอร์ตันยังได้ฮะลิเวอร์พูลฟาบินโยไหลต่อมามาเน่โอ้โหตรงนี้มันเบาไปหน่อยครับ สตีเบ้ครับดักไว้ได้ฮะเอเวอร์ตัน ซิกุสันนะมาที่คาเวอร์สเลวินริชาร์ลิสันด้านขวาเติมมาวอลคอต ลูกนี้ยังไม่ผ่านเจมมิลเนอร์ฮะโอ้โหยังเก๋าเจมมิลเนอร์ ตั้งใหม่ครับที่วจิวฟันได้ครับสาดขึ้นหน้ามา เอาฟุยโนมงลูกนี้ไม่มีอะไรนะฮะบอลเข้าทางเอเวอร์ตันแต่ซาร่าวิ่งไปกดดันนะ โอเกนครับมาด้านขวาสุดฮะวอลคอตกระชากโอ้โหวอลคอตได้เปิดลูกนี้เข้ามาโอ้โหโกเมสก็สกัดไว้ได้ก่อนนะ ฟาบิโยปล่อยบอลตกครับโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้ เจมส์มิลเนอร์ฮะ มิลเนอร์ไหลเข้ากลางมาไวดุมครับ ฟาบินโย แหวกมา2คนให้มาที่ไวนาดุมฮะ ข้างหน้ามีเฟอร์มิโน่ครับโอ้โหไวดุมครับแม่เสียบอลง่ายเกินนะ วอลคอตครับเล่นกับริชาร์ลิสัน โกเมสครับริชาร์ลิสันวางลูกนี้มาแรงไปหน่อยครับเข้ามือนั้นอลิซงเบเกอร์ฮะ เกือบเตะสาดยาวขึ้นมา เป็นบอลของเอเวอร์ตันครับลูคัสดีน เอาครับ ซิกุสันครับเล่นกับเลวินแทงนี้เป็นช่องครับโอ้โหแต่มิลเนอร์นี่ยืนปิดช่องแล้วนะฮะ แดนกลางครับจะเป็นของเอเวอร์ตันครับริชาร์ลิสัน เอาฟาบิโยดักได้ครับซาร่าเล่นกับฟาบินโย ซาร่าให้มาที่เฟอร์มิโน่ครับคืนมาที่ฟาบินโย ไวนาดุมฮะ ไวดุมเสียบอลง่ายอีกแล้วครับโอ้โหไวนาดุม อีโวบี้ฮะซิกุสันมาที่คาเวอร์สเลวินครับซิกุสันมาทางขวาที่วอลคอตนะไปไม่ได้ย้อนมาที่โกเมสคาเวอร์สเลวินไหลมาริชาร์ลิสันจะยิงครับโอ้โหติดวิลเลียมอ้าวลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับแม่ อย่างนี้ครับที่ผู้เล่นของเอเวอร์ตันนี่ยิงเบาไปหน่อยนะแล้วก็ทางไอซงเบเกอร์ยืนถึงตำแหน่งด้วยนะฮะเกือบไปครับลิเวอร์พูล อย่างที่ผมบอกครับว่าคู่นี้อันดับไม่เกี่ยวนะ ศึกศักดิ์ศรีล้วนๆครับคู่นี้เฟอร์มิโนไหลมา เบาไปหน่อยครับเอเวอร์ตันได้บอลมา ริชาร์ลิสันให้ที่คอวอลคอตฮะ วอลคอตไปไม่ได้ย้อนมาซิดิเบ้วอลคอตแทงมาโอ้โหเอายังได้แม่ มิวเนอร์ ยังคืนมาได้ฮะมาเน่คือดีเจมิวเนอร์วางลูกนี้มาครับมาเน่ ย้อนมาที่มิวเนอร์ ไหลเข้ากลางมาฟาบินโยครับฟาบินโยยกมาที่มาเน่ฮะมงชงมาที่ไวดุม ไวนาดุมครับถึงเส้นหลังตรงนี้โอ้โหโดนเตะจากข้างหลังโอ้โห ฟาวครับลูกนี้ น่าจะโดนใบเหลืองครับซิดิเบ้ โอ้กรรมการยังใจดีนะฮะแม่ให้เป็นแค่ลูกฟาวนะฮะ ซาลาบอยู่ที่บอลนะฮะซาลาเปิดลูกนี้เข้ามายังไงบอลโอ้โหพิกฟอร์ดคว้าบอลไว้ได้นะ ตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังนะครับ เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับยังเสมอกันอยู่0-0 โกเมสครับ ฝ่ายดุมย้อนมาที่เวอร์จิลฟันได ฟาบินโย เข้ากลางมาที่เฟอร์มิโนฮะออกมาที่เดสัน ซาร่าครับ เอาครับวิลเลียมต่อส้นที่ซาร่าซาร่าเขาซ้ายปั่นเน้นๆลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบแม่ ห่างเยอะครับนี้ โอ้ไม่ใกล้เคียงกับลูกปั่นของซาร่านะ กรรมการครับทดครึ่งแรก2 นาที
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
เอาเป็นบอลของเอเวอร์ตันนะ ริชาร์ลิสัน
added time.
ฟาบินโยดักได้ครับซาร่ามาที่เฟอร์มิโนพลิกบอลได้ฮะ ย้อนมาฟาบินโยเอาครับโอ้โหเรียบร้อยครับครึ่งแรกครับเสมอกันไป0-0นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะฮะ เอาครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ เป็นทางด้านเอเวอร์ตันครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะฮะตอนนี้สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะต้องดูครับว่าการแก้เกมของเจเกนคอปกับอันเชลติฮะจะแก้เกมยังไงนะฮะ แต่เอเวอร์ตันนะฮะตั้งแต่ได้อันเชลติมาคุมทีมนี่โอ้ผลงานดีขึ้นมากเลยนะฮะ โค้ชอิตาลีนี่แน่นอนครับเรื่องเกมรับนี่หายห่วงนะฮะโค้ชจากอิตาลี ซิเบ้ครับดักได้ครับ เข้ากลางมาซิกุเซนให้มาที่วอลคอตอัพวอลคอตมีพื้นที่ฮะ ดวลกับฟานได ซิกุซันครับคืนวอลคอตวอลคอตดึงจังหวะสวยฮะ วอลคอตยังไงลูกนี้เปิดลูกนี้เข้ามาโอ้โหโกเมสยังอยู่แต่ว่ายังไม่พ้นเขตอันตราย อีโวบี้ซัดลูกนี้โอ้โห ยิงยัดที่มุมแคบเลยนะ แต่ไอทรงเบเกอร์ยังปัดไว้ได้ตรงนี้โอ้โหถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีเอาครับ นาบี้เกตาครับโดนเปลี่ยนลงมาแทนทางด้านของไวอาดุมนะฮะ ลูกเตะมุมครับ ลูคัสดีนเปิดมาเข้าหัวนี่โอ้โหนี่คาเวอร์สเลวินแม่ ไม่เข้านะครับลูกนี้เข้าหน้าต่างนะฮะ นี่ครับ โอ้โหเกือบไปครับลิเวอร์พูล เอาครับเบอร์นาร์ดครับลงมาแล้วนะฮะ ปีกชาวบราซิลครับ น่าจะลงมาแทนทางด้านของอีวบี้นะครับผม โกเมสนะฮะ ริชาร์ลิสันพลิกได้ครับไหลมาที่คาเวอร์สเลวินแทงมาลูกนี้โอ้โหแรงไปหน่อยครับ ถือว่าไอเดียดีนะฮะลูกนี้ ไอซงเบเกอร์ เตะสาดยาวด้านซ้ายที่มาเน่เอาบอลลงสวยครับ เฟอร์มิโนโอ้โหเกือบครับตรงนี้ เอเวอร์ตันนี่เข้าบอลเร็วนะครับวันนี้ ซาร่าครับมาที่ฟาบินฮินเดอร์สันนะคืนมาที่ฟาบินโย เฟอร์มิโนครับ มาเน่ยังไงมาเน่สับขาหลอกโยกซ้ายไหลต่อเฟอร์มิโนโอ้โหติดทางโฮเกตนะแม่ ไม่ยอมยิงเองครับมาเน่ เบอร์นานครับ มาที่คาร์เวอร์สลิวินฮะยกลูกนี้มาด้านซ้ายครับ เอาครับเป็นทางด้านของอีโวบี้โอ๊ต โวคอตครับโดนถอดออกนะ เปิดเข้ามาเสาไกลเอาบอลลงได้ครับตรงนี้กระดกบอลข้ามหัวโอ้โหแต่บอลมันน่าจะออกไปก่อนแล้วนะฮะ โอ้โหคู่นี้ยังไม่มีสกอร์ครับคู่นี้ ผ่านมาชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันครับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับคู่นี้ ซาร่าโยนข้ามฟากที่เจมมิลเนอร์ฮะ ไหลเข้ากลางมาที่มาเน่ จิ้มต่อมาเฟอร์มิโนครับมาที่มาเน่ ยังไงฮะ คืนมาครับ มิลเนอร์ เกตาครับ แทงมาลูกนี้โอ้โหซีเบ้ตามมาครับเล่นเอ้าลูกนี้มาเน่แย่งบอลคืนมาได้ครับ จะเปิดลูกนี้ยังติดทางซีเบ้ครับได้ลูกเตะมุมครับลิเวอร์พูล เอาครับเนโควิลเลียมครับโดนถอดออกครับต้องส่งทางเทนอเล็กซานเดอร์อาโนลงมานะฮะ ส่งแบ็คขวาตัวจริงลงมาวันนี้ <coughs> ขออภัยผม สลาเปิดมากลางประตูขึ้นโมงครับแถว2ไงครับโกเมสไหลมาซัดลูกนี้ตามน้ำโอ้โหพิกฟอร์ดแล้วยังปัดไว้ได้ โอ้โหลูกนี้เกือบไปนะ นี่ครับปั่นด้วยซ้ายเน้นๆนะครับโอ้โหเกือบเสียท่าครับจอร์แดนพิกฟอร์ด เอาลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเกต้าฮะมาเองครับลูกนี้หยอดย้อยๆเสาไกลโอ้โห มีหน้าครับยังสกัดไม่ได้ ยูบี้ครับเตะสาดยาวขึ้นหน้าเลยฮะโอเมนครับโมงมาที่อาโน ได้บอลแล้วนะฮะอาโนควบมาเองครับเอาไม่อยู่ครับอาโน อาโนเปิดลูกนี้พิกฟอร์ดปัดได้ครับเอาครับเป็นบอลของทางด้านเอเวอร์ตันนะฮะ ซิกุสันครับไหลมาที่โกเมส คาร์เวสลิวินแทงนี้โอ้โหแรงไปหน่อยครับ เป็นบอลของลิเวอร์พูล มิลเนอร์ครับมิลเนอร์ติดเครื่องมาแล้ว แทงมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับมานี่ไหลเข้ากลางแต่ผู้ตัดสินโอ้โหยกธงล้ำหน้าไปแล้วนะโอ้โห ผมนึกว่าจะไม่ล้ำนะลูกนี้ โอ้ล้ำเยอะเลยลูกนี้ ถือว่าคู่เซนเตอร์ของเอเวอร์ตันนี่ดักล้ำหน้าได้ดีนะลูกนี้ เกต้าครับให้มาที่เฮนเดอร์สันตอนนี้ลิเวอร์พูลบุกไปแล้วลอกนี้ฮะ ฟาโยเปิดมาครับโอ้โหยังไม่เข้าหัวฟามิโน่ฮะ ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เอาฟาบินโยครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของทาคุมิมินามิโนะลงมานะฮะ เฮนเดอร์สันเปิดมาลูกนี้ครับเอเวอร์ตันยังโมงเคลียร์ไว้ได้ครับ อาโนครับไม่ให้บอลออกฮะเล่นต่อเนื่องอ้าวอาโนครับทำบอลเสียเองตรงนี้โอ้โห เอาคาเวอร์สเลวินครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งทางมอยเซ่คีนลงมานะฮะ กองหน้าล่างใหญ่นะฮะมอยเซ่คีน ลูคัสดีนฮะ ตอนนี้โกเมสย้อนมาโฮเกสเปิดมาลูกนี้ไม่แม่นนะเป็นบอลของลิเวอร์พูล มินามิโนะครับ คืนมาที่โกเมส เบิร์นมาสวยครับซาร่า มีนามิโนะเติมนะซาร่าไม่ให้ครับโอ้โห ซาร่าเสียบอลไปเองยังได้ครับลิเวอร์พูลอ้าวครับเป็นบอลของเอเวอร์ตันนะ ยูบี้ครับ มาที่ริชาร์ลิสัน ขวาสุดมีนะริชาร์ลิสันทำยังไง สายเติมนะเลือกมาที่ซิกุสันซิกุสันแทงมานี่โอ้โหย้อนหลังเพื่อนนะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วนะทั้งสองทีมเสมอกันอยู่0-0นะ มิลเนอร์ครับเข้ากลางมาที่เกต้า ซาร่าซาร่ามาแล้วลูกนี้ โยกมาโอ้โหบอลมันลึกอีกแล้วนะ พิกฟอร์ดครับคว้าบอลไม่ได้ก็เตะสาดยาวขึ้นมา เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ ซาร่ากระดกมาที่เจมส์มิลเนอร์ เฮนเดอร์สัน มาที่เกต้าฮะ กรรมการครับทดเวลาครับ3 นาทีนะตอนนี้ มาครับเบอร์นาร์ดนะเบอร์นาร์ดไปแล้วลูกนี้ชิปมายังไงไหลยังได้ฮะ มอยเซ่คินแทงมาสวยฮะโยกมาด้านขวาเบอร์นาร์ดจะ cross ไหม จะเปิดโอ้โหเปิดช้าเกินยังได้ครับเปิดลูกนี้เข้าหัววันไดยิงสวนยังอยู่โอ้โห เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้ครับเสมอกันไป0-0ครับโอ้โหกินกันไม่ลงครับคู่นี้ เอาละครับเพื่อนๆครับถ้าอยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ